เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาประมาณสักทุ่มหนึ่ง โครงเหล็กเส้น ที่กำลังก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำ ของการประปานครหลวง ในสถานีสูบจ่ายน้ำมีนบุรี อยู่ในซอยนิมิตรใหม่ 6 ถนนนิมิตรใหม่เขตมีนบุรี มันเกิดทรุดพังถล่มลงมา ประมาณสักทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาน้องไบรท์
แล้วทับคนงานนะคะได้รับบาดเจ็บกันไปเนี่ย13 คนค่ะคือจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำแล้วก็จะมีการวางเหล็กเส้นเสริมโครงสร้างเนี่ยรอบๆพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมเทคอนกรีตนะคะปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติงานนะคะทำให้โครงเหล็กเส้นเนี่ยมันทรุดตัวลงไป เนี่ยค่ะกู้ภัยต้องเข้าไปช่วย คนเจ็บออกมาเอาตัวส่งโรงพยาบาล ผู้ควบคุมงานระบุว่าตอนนั้นมีคนงาน <coughs> ปฏิบัติงานอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย160 คนค่ะ ซึ่งคนงานทั้งหมดเนี่ยออกมาอยู่นอกอาคารครบตามจำนวนที่ผู้ควบคุมงานแจ้งก็เท่ากับว่าไม่ได้มีใครติดค้างอยู่ตรงนี้แต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อที่จะนำข้อมูลไปหาสาเหตุต่อไปค่ะว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการของการประปานครหลวงนะคะอยู่ในระหว่างก่อสร้างถังเก็บน้ำใส ขนาดความจุ 70,000 ลูกบาศก์เมตรที่สถานีสูบจ่ายน้ำมีนบุรีงานก่อสร้างอาคารพักน้ำเข้าก็คือจะเชื่อมกับที่เก็บน้ำใสเดิมอะค่ะแล้วก็มีงานก่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างถังเก็บน้ำใส งานก่อสร้างอาคารจ่ายคลอรีนไปยังถังเก็บน้ำใส ระยะเวลาการก่อสร้างจริงๆเริ่มมาตั้งแต่ปี 66 คือเดือนกรกฎาคมแล้วก็ตามกำหนดเนี่ยคือถึงวันที่ 5 กันยาของปีนี้นะคะ780 วันงบประมาณก็คือ 6.9 แสนล้านบาท
เคราะห์ดีบาดเจ็บไม่มากใช่ไหมครับ
13 คนค่ะแล้วก็ไม่มีใครติดค้างอยู่ในพื้นที่นับจำนวนแล้วมันครบอะนะคะ
ท่านผู้ชมฮะ